ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
เปิดรายชื่อข้อมูลแนะนำตัวผู้สมัครสว 67 ประชาชนมีส่วนร่วมตรวจสอบได้ค่ะกกต.ดำเนินการเผยแพร่รายชื่อผู้สมัครสวที่ผ่านคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม โดยปิดประกาศณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอสถานที่เลือก และทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่เว็บไซต์ www.ect.go.th แอปพลิเคชัน Smart Vote และแอปพลิเคชัน Civic Education โดยประชาชนค่ะสามารถดูรายชื่อผู้สมัครรับเลือกสวและข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครจากช่องทางดังกล่าวค่ะทั้งนี้ค่ะผู้สมัครสวจำนวน 48,117 คนจากการตรวจสอบพบผู้ไม่ผ่านคุณสมบัติ 2,020 คนผู้สมัครที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามที่ประกาศในบัญชีรายชื่อผู้สมัครจำนวน 46,206 คนซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้ผู้สมัครสวที่ไม่มีชื่อในประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลค่ะโดยประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการติดตามและตรวจประวัติพฤติการและความเป็นกลางทางการเมืองของผู้สมัครสวได้ทางช่องทางต่างๆดังนี้ค่ะเว็บไซต์ senator.ect.go.th แอปพลิเคชัน Smart Vote และแอปพลิเคชัน Civic Education ค่ะโดยหากพบว่าผู้สมัครเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ผู้อำนวยการการเลือกค่ะและกระบวนการต่อไปนะคะจะดำเนินการเลือกสวผ่านการเลือก 3 ระดับค่ะคือระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ระดับจังหวัด 16 มิถุนายนและระดับประเทศ 26 มิถุนายนค่ะโดยการเลือกแต่ละระดับนั้นนะคะจะมีคณะกรรมการการเลือกและผู้อำนวยการการเลือกทำหน้าที่ควบคุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งกว่าจะได้สวค่ะต้องผ่านกระบวนการเลือกซับซ้อนและหลายขั้นตอนคงเชื่อมั่นได้ค่ะว่าสวที่ได้รับเลือกนั้นจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์จากกลุ่มบุคคลที่หลากหลายของสังคมเพื่อมาทำหน้าที่พัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th